มาแล้วมาแล้ว ตามสัญญาที่บอกว่าจะลงคลิปวันนี้เรามาอยู่ เออ map map อะไรนะ map wall wall hop tower หอคอย wall hop ง่ายแต่ยาว เราจะมา wall hop กัน Yes wall hop คือการที่สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะ คือการกระโดดขึ้นไปแบบนี้ กระโดดขึ้นไปแบบนี้ กระโดดขึ้นไป แล้วดูจังหวะ ดูจังหวะนะ นี่ ดึบขึ้นไป อ่ะ รอจังหวะที่มันมาถึงเส้นตรงนี้นะ ขอปิดก่อน เนี่ยที่มันมาถึงเส้นตรงนี้นะ นี่นี่เส้นสีชมพูตรงนี้ ขึ้นไปแบบนี้ พอมันร่วงลงมา ปื๊ด แล้วก็ปัดหน้าจอ ปัดไปแบบนี้ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ เร็วๆเลยนะ ปึ๊บปึ๊บ แบบนี้ แล้วก็ทำซ้ำ ถ้าเกิดกำแพงสูงเท่าไหร่ ก็ทำซ้ำๆไปแบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวจะทำตัวอย่างให้ดูนะ โอ้โอ้โอ้เอาใหม่ เอาใหม่ โอ้ย เอาใหม่ เอาใหม่ นี่นี่นี่แบบนี้ แบบนี้ นี่ แบบนี้ อุ้ย กระตุก กระตุก นี่ อ่ะ เหมือนเดิม กระโดดปัด อ่า ถ้าเกิดสูงแบบนี้ก็ปัดสองข้างครั้ง กระโดดปัด กระโดดปัด อืม แบบนี้ แบบนี้ โอ้ย กระตุก กระตุก ไม่คนทำไมกระตุกจังเลย นี่ อ่ะ โอ้ย บางทีอาจจะยากนิดนึงนะ สำหรับคนที่ทำ ทำครั้งแรกๆ แล้วก็ยากเลย แล้วก็ใช้ อ่ะ อันนี้อีกแบบหนึ่งของเรา แล้วก็ใช้สูตรแบบนี้เอาอะ เนี่ย แบบนี้เอา แล้วแต่คนเลย แล้วแต่คนถนัด มันเรียก มันเรียกว่าวอลฮอลทั้งสองแบบนะ อุ๊ย อันนี้ อุ้ย เฮ้ย ข้างอยู่ได้ งงเลย งงเลย งงซ้อน งงซ้ำ งง เดี๋ยว อี โอ้ย ทำไมมันปัดไม่ไป ได้ เนี่ย เนี่ย ต้องกด กดเดินหน้าไปให้สุด อ่ะ ลืมบอกเลย ลืมบอก กดเดินหน้าไปให้สุด กดกระโดดค้างไว้ โอ้ย ติดอะไรอ่ะ กดกระโดดค้างไว้ โอ้ย เออ ได้แล้ว ได้แล้ว เช่นกัน โอ้ย ปัดหน้าจอไม่ไป อืม มันก็ไม่เกี่ยว ยากนิดหน่อย เราอาจจะพูดตลอดทั้งคลิปเลยนะ เพราะว่าเราไม่ ไม่แบบ สมาธิสั้นอะ โอ้ย จึ๊ด จึ๊ด อันนี้ อืม แบบนี้ วันนี้ออกเกิน โอเค เราอาจจะลงคลิปไม่ได้นานเหมือนช่อง YouTube คนอื่นนะ อืม แล้วขอพูดอีกอย่างหนึ่ง เป้าหมายผู้ติดตามของเราอะ เป้าหมายค่ะ ทุกคนช่วยติดตามเราให้ถึงห้าสิบหน่อยนะ เพราะว่าอยากไลฟ์สดมาก อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเพราะว่าอยาก อันนี้ทำยังไงอะ ทำ เอาดีกว่า เพราะว่าอยากไลฟ์สดมาก เราจะ เราจะไลฟ์สด ถ้าเกิดเราไลฟ์สดนะ เราจะไลฟ์สดเกมแล้วให้คนดูจอยค่อยเข้ามา ผู้ติดตามถึงหนึ่งร้อยก็ได้ หนึ่งพันก็ได้ แล้วแต่คนดูเลย แต่ขอแค่ไม่เกินห้าสิบ ขอแค่ ขอแค่เกิน เกินห้าสิบหรือไม่ก็ห้าสิบพอดีเป๊ะก็ได้ ให้เราไลฟ์สดได้ก็พอ เพราะอยากไลฟ์สดมาก TikTok ก็ยังไม่ อืม ฝากถึง ฝาก ฝากถึงตอตอ ฝากถึงตอตอ ตอตอเรา เดี๋ยวเราทิ้งตอตอไว้ให้ ตอ ตอตอชื่อ โอ อี อี อาร์ ห้า ห้า ห้าพัน ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า พิมพ์ พิมพ์เป็นห้า ห้า เลขห้าสี่ตัว โอ๊ย ยาก ตรงนี้ยากเหมือนกันนะเนี่ย อ้า ยากยากยาก ยากอ่ะ มันมีบันไดให้ขึ้นนะ แต่เราก็ไม่ยอมขึ้น อยากลอง อ้าย ไม่เอาอ่ะ ไม่ขึ้นบันไดดีกว่า <coughs> เป็นหวัด อ้าย อืมอืม เอาเป็นว่าพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ ทุกคนอย่าเพิ่งงอนได้ไหมอ่ะ ได้ไหมขอพอแค่นี้ก่อนได้ไหมเราเหนื่อยพอแล้ว เพราะว่าวันหนึ่งหนึ่งวัน เราจะลงเป็นบางคลิป ลงอาจได้คลิปนะ บ๊ายบาย ใครที่ใครที่อยากแอดเราก็คือ อุ๊ย เราใช้ตัวละคร อาร์ สิบห้า เหรอ อาร์ หก เหรอ นี่ ชื่อเรา N A N A M A U N A U I Thailand นะ บ๊ายบาย